ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02-800-8000 เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจมี2กลิ่นกลิ่นละ
องนะครับ ให้คะแนน3ท่านมีสมพรแก้วกันหา แขวนนวมไปแล้วครับ ส่วนชาติทวีเนี่ยชื่อเดิมๆคือสอนนารายณ์นายกป๊อตกบินบุรีนะครับ ก็
และสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทครับขอบคุณ All New Mitsubishi Triton และคุณณรงค์ว่องประเสริฐการขอขอบพระคุณ
เมืองนะครับ ชูชีพธีรโภคาสมพรแก้วรัศมีโชติต้องเก่งนะไม่เก่งชื่อเพชรโทไม่ได้เพราะเพชรโทมีหลายคนนะครับเพชรโทนี่ศิษย์เจ้าพ่อเป็นไงสจจอยปราจีนวันนี้สจโต้งมา นี่มอเตอร์โดยคุณวิเชียรโอ้โห ซ้ายดอกนี้สวยเลย
คางใหญ่ครับ131 ปอนด์โอ้โหนี่ครับฟันล่างแต่ว่าโดนหมัดเข้าโอ้โหซ้ายสวยครับไฟน้ำเงินช็อต
รูปร่างดูจะเสียเปรียบเล็กน้อยเอาชาติทวีดูจังหวะการไล่แขนกันนะครับ
ตัดสินเหมือนเดิมแหละครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางรับไปถึง 30,000 บาทด้วยการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดและท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับต้องที่คาทัสครับจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัส โอ้รถผ่อนอยู่ก็อาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี 0815553555 ขอบพระคุณคาทัสครับ
เอาละครับเริ่มจะเบียดปล้ำในนะครับเพชรโทแต่ว่าชาติไม่สนเลยนะครับ ชาติทวีนี่ก็มีไล่แขนแล้วก็แทงสู้บางจังหวะโอ้โหดูนะครับจังหวะ
ไฟแดงเพชรโทน้ำเงินชาติทวี โอ้อย่าลงนะอย่าลงนะโอ้โหลูกนี้ทวีออกนอกเพชรโทไล่มาเสียบไปชาติทวี กรรมการยังไม่แยกนะครับติดไปติดไปล็อกแขนตีสวยชาติทวีเพชรโทขวา
งานหนักของเพชรโทนะครับต้องมีหมัดมีศอกมาโอ้ยทีเดียวนะครับเต็มปลายคางครับเม็ดนี้ยุติการชกเลยครับ
แล้วก็ลูกนี้รับจากอันตาซินด้วยนะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรโทนะครับ น้ำเงินชาติทวีนี่สวยเลยเดี๋ยวขอดูภาพอีกทีหนึ่งที่จะรับจากอันตาซินติดปลายเพชรโทซ้ายลูกนี้เลยครับหลุดมาที่กระโดงคางเลยทีเดียวโอ้ไม่แน่นไม่หนักแต่ว่าดูเต็มๆนะครับโดนเต็มๆปัง ป้องเข้าไปนะครับนี่แหละลูกเตะปลายคางจริงๆจะเจ๋งๆเลยนะครับชาติทวีสจจอยปราจีนนะครับนี่ซ้ายลูกนี้นะครับโอ้โห super slow นี่แหละเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยโอ้โหมองดูดาวเลยเรียบ